นับหนึ่งอนุทิน ชาญวีรกูล ในฐานะนายกเฉพาะกิจยุบสภาภายใน 4 เดือน กลายเป็นตัวแทนหน้าใหม่ของรัฐพันลึกเข้ามาทำหน้าที่บริหารอำนาจแทนพรรคเพื่อไทย ขณะนี้มีนักสังเกตการทางการเมืองเปรียบเทียบรัฐบาลอนุทินกับรัฐบาลอานันท์ปันยารชุนหลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี 2535 ซึ่งต่างทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจในการยุบสภา ระหว่างนี้เองที่รัฐบาลภูมิใจไทยในฐานะเสียงข้างน้อย 146 เสียง อยู่บนเดิมพันในการปฏิบัติตามเงื่อนไขของพรรคประชาชนต่อการแก้รัฐธรรมนูญภายใน 4 เดือน ตรงนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นที่มาของการทาบทามบวรศักดิ์อุวรรณโน อดีตประธานคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญมารับตำแหน่งรองนายกฝ่ายกฎหมายเพื่อเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่เพราะบวรศักดิ์ได้รับการยอมรับจากหลายฝ่ายว่าเป็นนักกฎหมายมหาชนชั้นครู เคยเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองในรัฐบาลชาติชายมาแล้ว โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์รัฐประหารปี 2557 คสช.เคยแต่งตั้งบวรศักดิ์เป็นประธานคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ แต่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์ก็ไม่ผ่านความเห็นชอบจากสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ส่วนการบ้านข้อใหญ่ของอนุทินคาดว่าด้านหนึ่งคงได้รับโจทย์มาจากรัฐพันลึก หากจะแก้รัฐธรรมนูญต้องคงสาระสำคัญในรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกมองว่ามีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ให้กลุ่มอนุรักษ์นิยม แต่ภารกิจแก้รัฐธรรมนูญยังเป็นเงื่อนไขข้อใหญ่ที่พรรคประชาชนต้องการจากอนุทิน เพราะหากไม่ดำเนินการตาม MOA ที่ทำไว้ก็เป็นเดิมพันของรัฐบาลอนุทินต้องอยู่บนความเสี่ยงถูกโหวตคว่ำได้ตลอดเวลาทำให้การสร้างสมดุลระหว่างขั้วสีส้มและขั้วอนุรักษ์นิยมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญการเลือกมือกฎหมายอย่างบวรศักดิ์จึงตอบโจทย์เรื่องนี้มากที่สุดส่วนประเด็นการยุบสภาที่มาจากรัฐบาลเฉพาะกิจหากเปรียบเทียบระหว่างนายกอนุทินกับนายกอานันท์มีข้อเหมือนและข้อที่แตกต่างกันพอสมควรเพราะรัฐบาลอนุทินเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยมีที่มาจากหลายพรรคการเมืองทำให้รายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จึงมีส่วนผสมของเทคโนแครตกับนักการเมืองต่างจากรัฐบาลอานันท์ที่มีคณะรัฐมนตรีจากเทคโนแครตและอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่โดยไม่มีสัดส่วนนักการเมืองเข้ามาสอดแทรกในคณะรัฐมนตรีชุดนั้นเพราะในเวลานี้ในรัฐบาลอนุทิน1มีรัฐมนตรีที่มาจากสายเทคโนแครต5คนประกอบด้วย 1. บวรศักดิ์อุวรรณโนว่าที่รองนายกรัฐมนตรี 2. สีหศักดิ์พวงเกตแก้วว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศ 3. เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสว่าที่รัฐมนตรีคลัง 4. อรรถพล เลิกวิบูลย์ว่าที่รัฐมนตรีพลังงาน และ 5. วรภัค ธัญญาวงศ์ว่าที่รัฐมนตรีช่วยคลัง ส่วนที่เหลือยังเป็นโควต้านักการเมืองตามสูตรรัฐบาลผสม แบ่งเป็นพรรคภูมิใจไทย 12 เก้าอี้พรรคกล้าธรรม 7 เก้าอี้ และพรรคพลังประชารัฐอีก 4 เก้าอี้ นอกจากนั้นเป็นรัฐมนตรีที่มาจากสัดส่วนกลุ่มการเมืองอย่างกลุ่มสุชาติชมกลิ่น กลุ่มศักดาวิเชียรศิลป์และกลุ่มนิพนธ์บุญญามณี ดังนั้นเส้นทางอนุทินในฐานะนายกในฐานะผู้นำคนใหม่ได้ตั๋วพิเศษต้องเร่งแก้โจทย์หินต่อการแก้รัฐธรรมนูญให้คืบหน้าก่อนเข้าสู่กระบวนการยุบสภาภายใน 4 เดือน เพราะหากรัฐบาลภูมิใจไทยเลือกทำตามใบอนุญาตจากรัฐพันลึกเพียงอย่างเดียวก็มีโอกาสสูงที่พรรคประชาชนจะเดินหน้าคว่ำรัฐบาลอนุทินให้พังคามือในอนาคตแน่นอน